สวัสดีค่ะ วันนี้เหมียวจะมา diy เสื้อตัวเก่าให้กลายเป็นโบว์สุดน่ารักกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเหมียวจะทำเป็นโบว์3ชั้นค่ะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างนั้นเรามาดูกันเลยค่ะ เราจะมีผ้าทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกันนะคะ ตัดขนาดลดหลั่นกันไปค่ะ ก็จะมีด้ายนะคะ ก็มีเข็ม มีกรรไกร มีปืนยิงกาว มีกาวแท่งนะคะ แล้วก็จะมีกิ๊บปากเป็ดค่ะ ซึ่งวิธีการนะคะเราก็นำผ้าชิ้นที่ใหญ่ที่สุดนะคะ มาพับลักษณะตามคลิปเลยค่ะ แล้วก็มาพับ ครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการจับจีบผ้านะคะ ให้ออกมาลักษณะตามคลิปแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้เป็นโบนะคะ แล้วก็นำเข็มกับด้ายนะคะ มาเย็บติดให้เรียบร้อยค่ะ ตรึงให้แนบชิดกันนะคะ จะได้ไม่หลุดง่ายค่ะ ซึ่งทั้ง3ชิ้นนะคะ ก็จะทำแบบเดียวกันหมดเลยค่ะ ขนาดของผ้านะคะ ชิ้นใหญ่สุดนะคะ ก็จะใช้ประมาณ 50 เซน คูณด้วย 30 เซนนะคะ ชิ้นที่2ก็ลักษณะเดียวกันค่ะ เท่ากันนะคะ ส่วนชิ้นสุดท้ายนะคะ ชิ้นที่3เนี่ยก็จะเล็กลงมาหน่อยนึงนะคะ อาจจะเป็น 30 เซนคูณ 40 เซนก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าขนาดนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงดัดแปลงได้เลยนะคะ ไม่ฟิกตายตัวค่ะ นี่นะคะเป็นชิ้นเล็กสุดที่เหมียวทำ เหมียวจะทำให้ดู2ชิ้นด้วยกันนะคะ เย็บติดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาประกอบกันเลยค่ะ เมื่อได้3ชิ้นลักษณะนี้แล้วนะคะ เราก็เอาชิ้นที่1กับชิ้นที่2นะคะ ซึ่งมีขนาดไล่เลี่ยกันก่อนนะคะ มาประกบกันแล้วก็ เย็บติดให้เรียบร้อยนะคะ จัดระเบียบให้สวยงามแล้วก็เย็บติดให้แน่นเลยนะคะ จะได้ไม่หลุดออกมาง่ายค่ะ โอเคนะคะ เมื่อเราเย็บติด2ชั้นเรียบร้อยนะคะ ชิ้นถัดมานะคะ ก็ไว้บนสุดแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใช้เข็มกับด้ายเย็บติดอีกรอบนึงนะคะ เพื่อจะได้ไม่หลุดนะคะ เมื่อเราพันเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะ นำเศษผ้านะคะ เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ มาพับเก็บริมให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ แล้วก็มามัดตรงกลางค่ะ มัดตรงกลางของโบนะคะ เก็บความระเบียบให้เรียบร้อยค่ะ ใช้วิธีการผูกแบบนี้ง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะก็ถึงคิวของกาวร้อนแล้วก็กิ๊บปากเป็ดนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นกิ๊บหนีบก็ได้นะคะ หรือกิ๊บปากเป็ดก็ได้ค่ะ เหมียวจะใช้เป็นปากเป็ดนะคะ ยิงด้วยปืนกาวนะคะ แล้วก็นำมาติดที่โบเลยค่ะ แค่นี้เองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ ง่ายไหมคะ ทั้งง่ายแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนชอบนะคะ ลองทำ